ต่อเนื่องมาดูในส่วนของซอฟต์โลน 2 แสนล้านนะก็นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของผู้ว่าแบงก์ชาติ
ครับ
ทางคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังนะครับก็ได้ กล่าวในหัวข้อกรอบเจรจาและรับมือผลกระทบภาษีทรัมป์ในงานกรุงเทพธุรกิจ Round Table The Art of the Redeal นะฮะเมื่อวานนี้ โดยระบุว่าแม้ว่าการเจรจานั้นจะผ่านมาแล้ว 100 วันนะครับแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปแต่ก็ยืนยันว่าทีมไทยแลนด์นะฮะตลอดจนทีมงาน ที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่อง จึงไม่ถือว่าการเจรจาล่าช้าอีกทั้งไทยเนี่ยยังได้รับประโยชน์จากข้อสรุปในการเจรจากับประเทศอื่นซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับแนวทางเจรจาของไทย โดยขณะนี้ได้เตรียมนะครับในการที่จะเพิ่มรายการสินค้าเข้าสู่โต๊ะการเจรจาเพื่อลดอัตราภาษีให้เหลือ 0% สำหรับสินค้าที่ไทยผลิตเองไม่ได้และต้องมีการนำเข้าหรือของที่ไทยผลิตแล้วเนี่ยไม่เพียงพอนะครับซึ่งข้อเสนอนี้มันก็จะคู่ขนานไปกับการปกป้องภาคการผลิตของไทยโดยเฉพาะภาคการเกษตร ส่วนเรื่องปัญหาการสวมสิทธิ์สินค้านะครับหรือที่เรียกกันว่า transshipment ทางสหรัฐเองให้มีการเพิ่มการใช้วัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบที่มีการผลิตในประเทศไทยก็คือตัว local content เนี่ย ซึ่งสหรัฐเองก็ยังไม่ชัดนะฮะว่าจะกำหนดสัดส่วน ของ local content สำหรับประเทศไทยเนี่ยไว้ที่เท่าไหร่แต่ก็คาดว่าจะอยู่ในระดับสูง 6-80% เทียบกับที่ไทยกำหนดไว้ที่ 40% เอาให้ง่ายก็คือว่าถ้า
อืม ครับ
local content เนี่ยพิสูจน์ทราบแล้ว
อือฮึ
นะฮะมันไม่ถึงเกณฑ์ก็จะถูกตีว่าสินค้านี้มันเป็น
อา
transshipment ก็คือมีการสวมสิทธิ์
อา
ซึ่งมันก็จะเป็นอัตราภาษี
ครับ
นะฮะอีกอัตราหนึ่ง
ใช่
ถูกไหมฮะไออัตราหลักที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไอ 10% พื้นฐานนั่นอยู่นะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ครับแล้วก็มี
และไอที่มันเป็น reciprocal tariff เนี่ยเขาเก็บเรา
อะฮะ
36% วันนี้กำลังเจรจาว่าไอ้36นั้นจะลดลงมาได้เหลือเท่าไหร่นะฮะแล้วถ้าอ้างอิงตามบรรทัดฐานของประเทศอื่นๆอย่างเช่นกรณีของเวียดนาม
อาใช่ อา ครับ
นะฮะเรื่องของ transshipment ก็คงจะโดนอีก1เท่า งั้นถ้ายึดโยงตัวเลขที่ประกาศออกมาแล้วคือ36ถ้าเป็น
อาๆๆ
transshipment คงจะเป็น 72ถูกไหมฮะก็เดี๋ยวดูว่ามันจะลดหลั่นลงมา
อาๆๆๆใช่ครับ อือฮึ
ได้เท่าไหร่อย่างไร
อืมนะครับแล้วก็คุณพิชัยก็พูดถึงว่าหากว่ามีการปรับเกณฑ์นี้นะครับอาจไม่ได้ทำให้ไทยเสียเปรียบประเทศเวียดนามมากนักนะครับเพราะเวียดนามมีอัตราการใช้วัตถุดิบจากประเทศที่3สูงกว่าไทยก็ทำให้ไทยเนี่ยจึงเตรียมมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยให้ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะครับเตรียมออกซอฟต์โลนนะครับไว้ประมาณ 200,000 ล้านบาทนะครับก็คิดอัตราดอกเบี้ยประมาณ 0.01% ผู้ช่วยเหลือภาคธุรกิจนะครับแล้วก็มาตรการของสถาบันการเงินมาตรการเยียวยาต่างๆโดยรัฐบาลเนี่ยจะชดเชยดอกเบี้ยให้จากระดับปกติที่คิดอัตราดอกเบี้ยประมาณสัก 2% นะครับนะอันนี้ในส่วนของ 200,000 ล้านดอกเบี้ย 0.01% นะครับ
นอกเหนือจากนี้มีการพูดถึงประเด็นนะฮะหรือว่าเงื่อนไขที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางเศรษฐกิจเช่นความมั่นคง
ฮะ
ซึ่งภาพรวมการเจรจาก็ยังอยู่ระหว่างการหารือนะครับซึ่งหากไทยเสนอประเด็นด้านความมั่นคงก็อาจจะทำให้จีนนั้นตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีกับไทยเช่นกัน
อือฮึ
ก็จำได้ไหมฮะที่เราเคยพูดคุยกันนะ
ครับ อืมเออนะโอ้โฮ
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
<chuckles> ใช่
คือจะไปซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้
อืมๆนะครับ
ถูกไหมฮะซ้ายมากเกินไปขวาเขาก็เบิร์ดกะโหลกเอา
อา
ขวามากเกินไป
ครับ
นะฮะซ้ายก็เบิร์ดกะโหลกเอาอีก
แล้วจะอยู่แบบสายกลางก็จะอยู่ยังไงนะครับ
อยู่ยาก
อยู่ยากอยู่ยากอยู่ยากนะครับ
อยู่ยากนะ อย่างไรก็ดีเนี่ยคุณพิชัยมองว่าประเด็นนี้ถือว่าไม่น่ากังวลนะครับเนื่องจากว่าไทยเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้เป็นประเทศนะฮะคือไม่ได้ใช้ประเทศใดเป็นเงื่อนไขในการเจรจากับสหรัฐ
อา
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนักใน wording เนี่ย
ครับอืม
จะหมายความว่าอย่างไรนะครับแต่กระแสข่าวมันแรงเหลือเกิน
อา <chuckles> ใช่
ช่วงนี้
เออแรง
ว่ามันอยู่ในเงื่อนไขของสหรัฐ
อา
ไม่ใช่ข้อเสนอนะ
อา
มันอยู่ในเงื่อนไขของสหรัฐ
อา
ที่เขาระบุมาชัดๆแล้วว่าเขาอยากได้
อา
กองทัพเรือภาคที่3คืออยากได้พื้นที่ตรงนั้น
ครับอืมๆ
นะมาตั้งเป็นสถานีเรือของตัวเอง
ๆอา
เพื่อที่จะควบคุมฝั่งของมหาสมุทรอินเดีย
อาใช่
นะเพราะอย่าลืมบริเวณที่ตั้งของกองทัพเรือภาคที่3เนี่ยอยู่ที่จังหวัดพังงา
อือฮึ ครับ
มันจะอยู่ตรงยอดบนก่อนที่จะเข้าสู่ช่องแคบ
อืม
สุมาตรา
อาๆๆๆ
เกาะสุมาตราใช่ไหมฮะประเทศมาเลเซียประเทศไทยเกาะภูเก็ตพังงาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
เนี่ยถ้า มีสถานีเรือตรงเนี้ย
โอ้โฮ
มันเท่ากับว่าอยู่บนยอดบนก่อนเข้าสู่ช่องแคบมาลากา
อ๋อ
ช่องแคบสุมาตราแล้วก็ไปสู่ช่องแคบมาลากา
ครับอือฮึ
นะฮะตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญนะของพวกบรรดาชิปปิ้ง
อือฮึ อืม
และการขนส่งพลังงาน
อ๋อมันต้องผ่านตรงนี้
เพราะน้ำมันก๊าซที่มาจากตะวันออกกลางเนี่ย
มันผ่านตรงนี้หมด
ต้องผ่าน
อาต้องผ่าน
ช่องแคบสุมาตราตรงนี้เพื่อไปเข้าช่องแคบมาลากา
อืม ครับ
แล้วก็ด็อกที่สิงคโปร์
อืมๆๆ
ก่อนจะวนกลับขึ้นมาทางฝั่งของทะเลจีนใต้อ่าวไทยทะเลจีนใต้แล้วก็
อา
cross ไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิก
อาๆๆ
ดังนั้นตรงนี้มันถือเป็นจุดยุทธศาสตร์แล้วนี่คือกระแสข่าวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้
ครับ
ไปดูความเห็น BOI สักหน่อยเป็นอย่างไร
ครับก็คุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์นะครับเลขาธิการ BOI นะครับก็บอกว่าขณะนี้นะครับรัฐบาลไทยก็ยังคงอยู่ระหว่างการเจรจามาตรการภาษีกับสหรัฐนะครับที่ประกาศเก็บจากไทยเนี่ย 36% โดยยอมรับนะครับว่ามาตรการภาษีดังกล่าวส่งผลกระทบในหลายมิติทำให้เกิดการชะลอการตัดสินใจในแง่ของการลงทุนและก็ยังทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างประเทศนะครับ ที่เป็นต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นของภาคธุรกิจก็ทำให้บางบริษัทเนี่ยอาจจะพิจารณาไปลงทุนตั้งฐานผลิตในสหรัฐที่มีอัตราภาษี 0% สำหรับ ทิศทางของการลงทุนของนักลงทุนสหรัฐในไทยนะครับใน3ปีในที่ผ่านมา 3 ปีนะครับการลงทุนของสหรัฐเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 135 โครงการ เงินลงทุนประมาณ 150,000 ล้านบาทนะครับหากว่ารวมกับการลงทุนผ่านทางสิงคโปร์การลงทุนมากกว่า 200,000 ล้านเข้าไปแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์แล้วก็ กลุ่มของธุรกิจดิจิทัลอาหารคนอาหารสัตว์โดยมีกลุ่ม
ดิจิตอล
อุตสาหกรรมที่ทาง BOI ให้ความสำคัญที่จะดึงการลงทุนจากสหรัฐเนี่ยมี 5 กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะก็ประกอบด้วย 1 กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงนะครับ 2 กลุ่มดิจิทัล AI Data Center 3 กลุ่มยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์ 4 กลุ่มอุตสาหกรรมด้าน
Bio-based และ Biotech
ใช่แล้วก็ 5 การเป็นศูนย์กลางด้านธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ
สำหรับทิศทางในอนาคตเนี่ยประเทศไทยก็ยังคงมุ่งเป้าไปที่บริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีนะครับก็มี 5 อุตสาหกรรมเป้าหมาย
ครับ
ที่จะดึงดูดการลงทุนจากสหรัฐได้นะครับเช่น Semiconductor Advanced Electronic การผลิตชิป Hard Disk สำหรับ Data Center นะครับโน้ตบุ๊ก AI บริการคลาวด์ยานยนต์ Bio-based ซึ่งก็รวมไปถึงศูนย์ธุรกิจต่างประเทศด้วย
อืม
ฟากของดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่า FETCO ก็เปิดเผยภายในงานนะครับ FETCO X Thai BMA สัมมนา Investment Forum 2025 ว่าการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยส่วนตัวมองว่าอัตราภาษี 25% ถือเป็นระดับเหมาะสมเพราะโอกาสที่จะได้อัตราภาษี 20% มีน้อยมากดังนั้นอัตราภาษีที่ 25% น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ทางนี้ก็เชื่อนะครับว่าแนวทางการเจรจาภาษีกับสหรัฐไทยมีทางเลือกไม่มากนักนะฮะก็มองเป็น3 scenario คือ 1. ยอมรับสภาพที่ระดับ 36% 2.
ครับ
กลับไปเจรจาเพิ่มให้ได้อัตราภาษี 25% 3. เดินตามทางของเวียดนาม
อือฮึ
ที่ทำเต็มที่เลยนะฮะให้ได้ 20% อันนี้ก็ฟังดู
ครับ อือฮึ
วังเวงอย่างไรบอกไม่ถูก
ครับ
<laughs> เอานะนี่ก็รวบรวมเอาความเห็นของแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับกับเรื่องของภาษีสหรัฐมานำเสนอกันนะฮะในลักษณะเป็นการอัปเดตแต่ไฮไลท์เนี่ยมันก็คงจะอยู่ที่เรื่องของซอฟท์โลนนะ 2 แสนล้าน
อืม ครับ อา
ซึ่งก็ระบุว่ามีการจัดเตรียมนะฮะไว้แล้ว
ครับ
แล้วก็จะเป็นการกระจายผ่าน แบงก์รัฐ
ครับอืม
แบงก์รัฐนี่6แห่งใช่ไหม
6แห่งครับแบงก์รัฐแบงก์เฉพาะกิจของรัฐ
ก็หรือถ้าไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าเรียกแบงก์รัฐเลย
อือฮึ
คือแบงก์รัฐอ่ะมันเป็นอะไรที่เข้าใจกันง่ายแต่มันอาจจะไม่ตรงประเด็นนักต้องเรียกว่าเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
อือฮึ อาๆเฉพาะกิจของรัฐนะเฉพาะกิจ
ย้ำว่าสถาบันการเงิน เฉพาะกิจของรัฐนะ
อาๆๆ <laughs> เฉพาะกิจเฉพาะกิจผ่านตรงนี้นะผ่านตรงนี้นะ200,000 ล้านนะครับ
เฉพาะกิจเนี่ย
อ่าฮะ
ยกตัวอย่าง
ครับ
ธกส.มีหน้าที่อะไร
แน่นอนพวกเกษตรกร นะฮะปล่อยกู้เกษตรกรต่างๆหนี้สิน
ธอส.
ธอสก็แน่นอนเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย ของประชาชนทั่วไป
ออมสิน
ออมสินก็ ตอนนี้หลากหลายนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการฝากของรัฐไอของประชาชนทั่วไปเมื่อก่อนเป็นเด็กไง หลังๆก็จะมีการกระจายการลงทุนไปด้วยนะครับอ่า
ที่เขาเรียกกันกระปุกออมสินนะ
ใช่ใช่นะครับ
SME Bank
ก็แน่นอนเกี่ยวข้องกับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม อันนี้สนับสนุนตรงนั้นปล่อยกู้
Exim Bank
Exim ก็ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก
Exim นะไม่ใช่เก๊กซิมนะ
Exim
ไม่ใช่เก๊กซิมแบงค์นะ Exim Bank
ธุรกิจที่ใครที่ซื้อส่งนำเข้าส่งออกอันนี้ก็
โอเค
อยู่ภายในข่ายตรงนั้นนะครับ
นี่คือสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
ครับ
แต่ละสถาบันเขาก็มีกลุ่มเป้าหมายที่ต้องไปดูแล
ใช่
นะชัดเจน
ครับอืมอืม
ชัดเจน
ครับ
งั้น 200,000 ล้านเนี่ยจะกระจายผ่าน สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
อืม
ทั้งหมด
ครับ
เอาละเป็นเรื่องที่ดี
อืม
นะแล้วก็ภาวนาเอาใจช่วย แล้วก็ขอจริงๆให้มันมีมาตรการ ในการกำกับดูแล
อืม
แล้วก็ผลักดัน
ครับ
ว่า 200,000 ล้านที่ออกมาแล้วเนี้ยมันจะถูกกระจายออกไปอย่างเหมาะสมตาม
อืม
เป้าประสงค์
อืม
ตามวัตถุประสงค์ตามพันธกิจ
ครับ
ของสถาบันการเงินแห่งนั้นๆจริงๆอยากจะให้
อ่า
200,000 ล้านเนี่ยมันถูกกระจายลงไปในระบบเศรษฐกิจ
อืม
ไม่งั้นเกรงว่าอีหลอบเดิมเนี่ย
ครับ
นะฮะมันคือเงินซอฟท์โลนมา
อืม
แต่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
อืม
ไม่ได้ปล่อยต่อคืออาจจะปล่อยแต่ปล่อยไม่เยอะ
อ๋อ อืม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 
เพราะก็ยังมีความกังวลในเรื่องของคุณภาพหนี้อยู่
อ่าอ่าอ่าครับ
นะฮะก็เลยใช้วิธีปล่อย ซอฟท์โลนตรงนี้
อืม
ให้มันไหลไปที่แบงก์พาณิชย์
ครับ
ส่วนแบงก์พาณิชย์จะไปดำเนินการอะไรอย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของแบงก์พาณิชย์ละแต่ฝั่งของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ย
อืม อืม อืม
สามารถบริหารตัวเลข NPL ได้
อ่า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 
ก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นที่ใดนะคือสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐบางแห่งปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามีการปรับตัวแล้วก็มีความทันสมัยมากๆนะแล้วก็คำนึงถึงเรื่องของวัตถุประสงค์เรื่องของพันธกิจของตัวเองจริงๆนะฮะเรื่องของการบริหารคุณภาพหนี้
ครับ อืม ครับ อืม
มันไม่ได้บริหารด้วยการไม่ปล่อยกู้แต่มันต้องมีการบริหารด้วยวิธีการจัดการอย่างอื่นซึ่งอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐบางแห่ง
อ่า เออ อืม ครับ
นะฮะที่เขาก็ต้องบอกว่ามีการปรับตัวมาเยอะมากจริงๆแล้วก็มีพัฒนาการสำคัญให้ได้เห็นนะฮะในหลายๆด้านนะฮะแต่ภาพรวมเนี่ยคือ
อืม
เขาเลือกที่จะบริหาร NPL กันด้วยการไม่ปล่อยกู้
อืม
แล้วก็ส่งซอฟต์โลนนี้ต่อไปถึงแบงก์พาณิชย์
ครับ
แบงก์พาณิชย์ ไม่รู้สิท่านผู้ชมก็น่าจะทราบคำตอบกันดีเขาปล่อยกู้ไหมล่ะ
อือฮึ อืม
เขาปล่อยก็ปล่อยแต่รายใหญ่
ถูกรายใหญ่รายใหญ่
ถูกไหม รายใหญ่ที่เครดิตเรตติ้งดีๆรายใหญ่ที่
อา อาใช่
default risk เนี่ยมันต่ำมากๆ
อืม
ถูกไหมฮะแต่มันก็ไม่ถึงระบบเศรษฐกิจไง
ครับ อา
มันก็ได้แค่รายใหญ่
ใช่
กลายเป็นว่ารายใหญ่ได้ enjoy กับดอกเบี้ย
อือฮึ
หรือว่าต้นทุนที่ต่ำแต่ทั้งที่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของ
อาใช่
soft loan
อือฮึ
นะฮะมันเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม
อืมๆๆอาใช่ๆ
มันควรจะเป็นการลดน้ำจากราก
อาจากรากมากกว่าจากยอด
ถูกไหม
อา
คือถ้าลดจากยอด
อือฮึโอ้โฮ
ก็ไม่รู้มันจะถึงดินหรือเปล่าถึงบ้างแต่มันไม่ได้ถึงทั้งจำนวน
อะฮะ อาๆๆใช่
แต่ถ้าลดจากรากใช่ไหมน้ำเนี่ยมันถึงรากเต็มๆแล้วรากเนี่ยก็ทำหน้าที่ตามธรรมชาติของมัน
อือฮึ ครับ อืม
ในการที่จะส่งน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยง
ครับ
ส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบ
อา ครับ
ดอกผล
อืมนะอันนี้ถ้าให้เห็นภาพในเชิงธุรกิจก็น่าสนใจว่าอ่ะปล่อยอาจจะปล่อยอย่างที่คุณวาพูดถึงก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่ แต่ไม่ได้ปล่อยในพวกของ supply chain ของรายใหญ่
ครับ
งานนี้ก็แย่สิฮะ เพราะ รายใหญ่รอดนะแต่ supply chain ตาย แล้วทำยังไง
ก็นั่นแหละลดน้ำจากยอดหรือลดน้ำจากราก
เออใช่
ผมว่าโจทย์มันก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
งั้นก็ขอให้200,000 ล้านเนี้ยมันถูกเอาไปกระจายอย่างทั่วถึง
ครับ อือฮึ
ในลักษณะที่เป็นการรดน้ำจากรากจริงๆ
อาจากรากนะจากรากอืมนะครับ
มาดูความเห็นในฝั่งของตลาดทุนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัย
ครับ
จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็ระบุว่าการดึงดูดการลงทุนจากสหรัฐ เป็นการช่วยกระจายฐานการผลิตของสหรัฐนะครับซึ่งกำลังเผชิญกับกำแพงภาษีจากประเทศอื่นเช่นกัน
ครับ
กลุ่มแรกที่จะได้ประโยชน์จากการลงทุนของสหรัฐเนี่ยก็มองที่ตัวของอมตะกับ WHA โอ้อันนี้ค่อนข้างจะแหวกแนวนะ
<chuckles>
สำหรับการส่งเสริมอุตสาหกรรมไฮเทคในประเทศนะฮะตรงนี้ก็จะส่งผลเชิงบวกต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไฮเทคของไทยนายกตัวอย่างเช่น
ครับ
Gulf Development
อือฮึ
Beryl 8 Plus และ Bluebik Group นะฮะหรือว่า BBIK
ครับ
ส่วนประโยชน์ต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้อง การลงทุนในกลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับก็จะส่งผลดีต่อธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมและบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศเช่นสมบูรณ์ Advance นะครับหรือว่า SAT Stanley ซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้รับคำสั่งซื้อใหม่ๆและการปรับปรุงโครงสร้างการผลิตให้ดีขึ้น
อา
อันนี้เป็นความเห็นของคุณกรภัทร
ครับไปอีกความเห็นนะครับคุณไพบูลย์นรินทรางกูรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่ามีการประเมินนะครับว่าหุ้นไทยในช่วงสิ้นปีนี้นะมีโอกาสที่จะไปอยู่บริเวณ 1,200 จุดได้นะครับภายใต้สมมุติฐานทิศทางที่มองไปถึงปีหน้านะครับแล้วก็พร้อมแนะนำนะฮะเป็นโอกาสในแง่ของการสะสมหุ้นปันผลนะครับเนื่องจากว่า สถิติในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับพบว่าหุ้นในกลุ่มปันผลให้ผลตอบแทนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าตลาดมากกว่าตลาดนะครับแล้วก็มีอัตราการจ่ายเงินปันผลโดยเฉลี่ยนะครับระดับประมาณสัก 4% ขึ้นไปนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่น่าสนใจขณะเดียวกันนะปัจจุบันนะครับเริ่มเห็นสัญญาณ กำไรของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสแรกที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งก็พอเป็นสัญญาณที่พอจะบอกได้ว่าตลาดหุ้นไทยเริ่มมีความหวังนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ถือว่าราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับซึ่งโอกาสซื้อแล้วขาดทุนเนี่ยจะมีน้อยกว่าที่จะซื้อแล้วมีกำไรนะครับแต่อาจจะต้องยอมถือระยะยาวสักนิดหนึ่งนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะเทรดกันที่อัตราส่วนราคาตลาดต่อมูลค่าตามบัญชีก็คือ PBV นะครับอยู่ที่ระดับประมาณ 1 เท่านะครับแล้วก็อัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับหรือว่า PE นะครับอยู่ที่ ตลาดเนี่ยอยู่ที่ถือว่าต่ำสุดในรอบ 10 ปีเลยนะครับรวมถึงโครงการซื้อหุ้นคืนของบริษัทจดทะเบียนก็ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยใกล้ถึงจุดต่ำสุดเข้าไปแล้วนะครับนะฮะ
อ้าวก็เอาให้ครบจบนะฮะทุกมิติทั้ง
ครับ
macro economics ทั้งตลาดทุนว่ากันไป